วันนี้เราก็จะมา สอนเอายัตตากันนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือ น้ำหมึก <coughs> หรืออีคอ ประมาณ 2,000 อีคอ กับ ตัวตูนที่มี ตัวตูน 15 ตัว นะฮะ วิธีเอาก็ ง่าย นี่ เหลือแค่นี้นะครับตัวผม นี่มารีวิวค่า stat skill check อยู่ที่ 3 ดาว speed อยู่ที่ 4 ดาว อยู่ที่ 1 ดาว ความโดดเด่น 2 ดาว กันเร็ว 5 ดาวนะฮะ โอเค วันนี้เราจะไปเล่นกัน หาตีก่อนนะครับ เราจะต้องหาตี ผมเพิ่งได้ยัตตาเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆเลย ไปดูกันว่าเราจะถึงชั้นอะไร แต่ตอนที่ ไปถึงตอนเปิดลิฟต์กัน โอเค เพื่อนอยู่ข้างหลังสุดเลย เปิดมาแล้ว จะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงหน่อยนะฮะ ทุกคน ขอไปหาเครื่องกันก่อนนะ ตอนนี้ก็เจอเครื่องแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ย โอ้ย เก็บหน่อยนะ โอ้ย ผมจะตายแล้วครับทุกคน โอ้ย โดนดัก โอ้ย ผมว่าชั้นสองผมก็ตายแล้วนะ โดนดักมากทุกคน ใครคิดว่าผมตายกด 1 ไม่ตายกด 2 นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาไปลงใน YouTube ด้วยนะฮะ ใครรอชมกัน ดูได้เลยนะฮะ ที่มีเสียงประตูนะฮะ พี่ผมจะไปข้างนอกนะครับ โอเค พี่ผมไปข้างนอกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ว้าว ไปหาเครื่องจ้า โอ้ย กด skill check เสร็จแล้ว ทุกคนลาก่อนนะครับ ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมเบื่อแล้ว ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละ อย่าดราม่านะครับ อย่าดราม่าได้ไหมครับทุกคน สกิลอย่าดราม่านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน จบเพียงเท่านี้